บิวบี้แล้วก็คนที่ถามว่าพี่นุล่ะคะ เราขออนุญาตเจอกัน user ใหม่นะครับ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าไม่น่าจะได้ติดตามจริงๆหรอก ถ้าติดตามจริงๆ น่าจะไม่ได้มีคำถามอะไรมากมาย <laughs> ไข่ดาวหมูกรอบ พี่มาฟาง คนบ่นเยอะจังเนี่ยครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ คนตรงหนูมันเยอะไง
ไม่ติดแล้ว
เข้าใจ <laughs> คนตรงหนูเยอะครับ เขาก็เลยมา เรียกร้องความสนใจตรงนี้ มันก็ เราก็เข้าใจ ไม่เป็นไร แต่ละเม็ด <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะคะหาไวๆนะคะทุกคนขอบคุณนะครับเมื่อขายไปเดี๋ยวพวกหนูเดี๋ยวเราตอบให้ขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณมากๆครับ จริงๆอ่ะ แต่ละวัน ใช่ มาจริงๆอ่ะตอนแรกก็หลับแหละ หลับแล้วก็ เอ้ยจะขายดีไหม แต่เราก็ เลื่อนอีกนานไหม โอ้ต้องนู่นเลยครับ มิถุนาเลยครับ มิถุนาก็ต้องแบบ เอาวันที่มันอ่ะ ได้ประมาณอย่างต่ำอย่างต่ำๆเลยคือ6 วัน 6 วันอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคืออย่างต่ำๆเลย เพราะว่าหนึ่งทำมา เกรงว่าจะร้องแล้วมัน เกรงว่าจะร้องแล้วมันแบบ
มันใจแบบผิด
แต่ทางหมอเขาก็บอกเรานะว่า ถ้ามีเหตุที่จะต้องใช้เสียงหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะแป่ง มันจะแป่งแล้วก็จะร้องไม่สะดวกนะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับกระดูก นึกออกไหมทุกคน แต่ทีเนี้ย เราก็เลยมองว่าการพักของเรามัน2-3 วันน่าจะไม่เพียงพอ แล้วมันเป็นงานคอนเสิร์ตเลยอะหนูกลัวว่าร้องไปมันจะคนจะไม่สนุกไง เดี๋ยวไปแบบอู้อู้อี้อี้แบบว่า อ้าปากแบบเออแบบอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่า <laughs> ไม่สนุกไงไม่จอยเขาก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดมาแล้ว แล้วเขาก็มาหาเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหลายอย่าง เราก็เลยมองว่า เออ ถ้างั้นเดี๋ยว พักฟื้นแล้ว อ้าปากได้ ร้องได้ปกติอะ แล้วก็ค่อยเอาช่วงนั้นก็ได้ไม่เป็นไร